1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สวัสดีค่ะ เรามาดูไพ่สัปดาห์ปลายเดือนตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 6 นะคะ เจ้าของดวงชะตาที่ได้ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ท่านมีดวงจะได้เดินทางไกลนะคะ หรือไม่ก็จะหมดเคราะห์หมดโศก ท่านกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศก หรือว่ามีเรื่องที่ต้องเดินทางไกล ข้อเสียอย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อนมันจะเสียเพราะความคิดเร็วคิดไวของเรา แต่ถ้าท่านมีเคราะห์ท่านกำลังจะหมดเคราะห์ การเงินนะคะ การเงินจะได้มาจากเสน่หาได้งานหรือได้จากงานที่ท่านกำลัง มีหุ้นส่วนไม่ต่ำกว่า2คนขึ้นไปนะคะ หรือได้เงินจากเสน่หาหรืองานที่ทำนะคะ ช่วงนี้เจ้าของดวงชะตาจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ เรื่องงานนะคะ งานจะมีเพื่อนมาให้ความช่วยเหลือเรื่องงาน เงินมีลาภนะคะ มีลาภจากคนใกล้ตัวนะคะ จะหยิบยื่นโชคลาภมาให้ เด่นมากๆเลยนะคะ วันที่2เนี่ยท่านจะได้ลาภก้อนโตนะคะ จากผู้หญิงนะคะ คนใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนที่คุณรัก หรือว่าเป็นแม่ หรือว่าเป็นคนที่คุณรักและเคารพนะคะ คนใกล้ตัวเป็นผู้หญิงนะคะ จะนำโชคลาภมาให้นะคะ ครอบครัวคนรักนะคะ ช่วงนี้ดวงท่านดีมากๆนะคะ แฟนครอบครัวแฮปปี้มาก คนรักของคุณช่วงนี้จะจงรักภักดีเอามากๆเลยนะคะ ใส่ใจครอบครัว ถ้าโสด จะเจอคนถูกใจนะคะ ต้องออกงานบ่อยๆนะ จะได้เจอคนดีๆนะคะ จะมีผู้หญิงมาแก้ปัญหาเรื่องเงินทองนะคะ ถ้าเป็นท่านชายที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์นะ ถ้าเป็น ผู้หญิงก็จะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา หรือว่าเอาโชคเอาลาภมาให้ คนรักคู่ครองจะได้ ถ้าคิดอยากได้บ้านได้บ้านนะคะ สมหวังทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนตำแหน่งบ้านสำหรับท่านที่ทำงานอยู่บ้านนี่งานเข้าปังๆเลยนะคะ อยู่บ้านยังมีตังค์นะช่วงนี้คน ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ท่านดวงดีมากๆนะคะ ความสำเร็จรอบด้านเลยมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คลิปนี้ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมากกว่า มากกว่า3องค์นะคะเป็นเทพ ผู้ชายนะคะท่านเคารพใครอยู่ก็ ท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองนะคะ จะมีงานใหม่เข้ามามี งานใหม่ที่ท่านไม่ถนัดแต่ท่านก็ทำได้ดีและจะได้รับเกียรติ จากงานที่ทำนะคะ ความสำเร็จรอบด้านเลยนะคะคลิปนี้ โชคลาภจากคนใกล้ตัวนะคะ มิตรภาพเนื้อคู่ดีงามนะคะ วันที่ดีของคุณนะคะตั้งแต่วันที่30เลยนะคะ30 1 2 3 4 5 6ดีหมดเลยนะคะเป็นวันที่ดีหมดเลยไม่มีวันเสียเลยนะคะท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ถือว่า ดวงดีมากๆเลยนะคะเป็นสัปดาห์ที่เริ่มต้นเดือนพฤษภาที่ดีมากๆสำหรับท่านที่มาผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่มีเสียเลยนะคะสำหรับ ท่านที่มีเคราะห์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านกำลังจะหมดเคราะห์แล้วนะดีใจด้วยนะคะ สีนำโชคนะคะได้แก่ม่วงนะคะน้ำเงินเหลืองทองหรือว่าแดงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะมี19 29แล้วก็74นะคะ